เพราะจะไม่ได้เอาบุญกับหลวงปู่อีกแล้ว เพราะหลวงปู่ไม่เกิดอีก เราไม่ได้กลับมาสร้างบุญสร้างกุศลหรือสร้างบาปกุศล และไม่ได้มาทำลายทางร้ายคนนี้และไม่ได้มาเอาบุญให้ใครอีก เพราะหลวงปู่ไม่เกิดอีก แน่ใจขนาดนั้น ให้เกิดมาทำไมเกิดมาก็มาแก่มาเก็บมาตายมาทุกข์อย่างนี้ ไม่เกิดดีกว่า นี่ไม่เกิดแล้วไปไหน นั่นรู้แก่ใจของตัวเอง ตอนนี้ปัจจตัง เวทิตโปวินยูหิ เป็นการรู้ได้เฉพาะตน ไม่มีใครรู้อ่ะเรารู้ได้เฉพาะเราตอนนี้ใครจะว่าไปโน่นใครจะว่าไปนี่เราไม่เข้าไปก้าวไก่ แต่ที่เราอยู่ก็ดังที่พูดให้ลูกหลานฟังหลวงปู่ต้องการอยู่เพื่อต้องการที่จะรักษาหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้น เสื่อมไปมากพุทธศาสนาเรานี่ อย่าคิดว่าเจริญนะ มีแต่การก่อสร้างเจริญในวัดวารามแต่ธรรมวินัยเจริญไหม พระเถรอินทรีย์วัตวิกานี่พวกเรานี่เข้าใจศาสนาไหม พุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่นะ อย่าลืมนะ